โพลาไรเซชันของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สายอากาศโทรทัศน์ที่อยู่ในแนวดิ่ง เมื่อส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไป สนามไฟฟ้าจะเปลี่ยนแปลงทิศกลับไปกลับมาในแนวดิ่งเสมอ จึงกล่าวว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้เป็นคลื่นโพลาไรซ์ในแนวดิ่ง สำหรับสายอากาศที่อยู่ในแนวระดับนี้ เมื่อส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไป สนามไฟฟ้าจะเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาทันที ในระดับนี้คือเป็นคลื่นโพลาไรซ์ในแนวระดับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากอไก่ การเปลี่ยนทิศกลับไปกลับมาในระนาบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโพลาไรซ์ ขอไข่ ลูกศร แสดงการเปลี่ยนทิศกลับไปกลับมาของสนามไฟฟ้า
โพลาไรเซชันของแสง คือแหล่งกำเนิดคลื่นแสงโดยทั่วไป เช่น ดวงอาทิตย์ หลอดไฟ จะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือคลื่นแสง ซึ่งสนามไฟฟ้ามีทิศตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นเสมอ ไม่ว่าคลื่นจะอยู่ ณ ตำแหน่งใด แต่สนามไฟฟ้าของแสงที่ส่งออกมาจากดวงอาทิตย์มีทิศต่างๆกันมากมาย แสงไม่โพลาไรซ์ จากรูปด้านซ้ายมือ ทิศของสนามไฟฟ้าของคลื่นแสงจากแหล่งกำเนิดแสงปรากฏทิศทางต่างๆกัน จากรูปด้านขวามือ การรวมสนามไฟฟ้าให้อยู่ในแกน y และแกน z จากรูปด้านบนนะคะ แสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์จะได้แสงโพลาไรซ์ แต่แสงไม่โพลาไรซ์ไม่สามารถผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นที่มีทิศของโพลาไรซ์ตั้งฉากกันค่ะ
เมื่อให้แสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นที่วางขนานกัน ขณะหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่หนึ่ง ความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองจะเปลี่ยนไป ความสว่างของแสงจะมากที่สุด เมื่อทิศของโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองอยู่ขนานกัน และความสว่างจะน้อยที่สุดเมื่อทิศของโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองตั้งฉากกันดังรูป โพลาไรเซชันโดยการสะท้อน เมื่อแสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์จะออกมาเป็นแสงโพลาไรซ์ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นการทำแสงโพลาไรซ์โดยใช้วิธีดูดกลืนแสงยังมีวิธีอื่นอีกที่ให้แสงโพลาไรซ์คือ การสะท้อนแสงเมื่อให้แสงไม่โพลาไรซ์ตกกระทบผิววัตถุ เช่น แก้ว น้ำ หรือกระเบื้องแสงสะท้อนจะเป็นแสงโพลาไรซ์เมื่อแสงทำมุมตกกระทบเป็นค่าเฉพาะค่าหนึ่ง แสงสะท้อนเป็นโพลาไรซ์
ต่อมานะครับ โพลาไรเซชันโดยการหักเห เมื่อแสงผ่านเข้าไปในแก้ว แสงจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่ากันทุกทิศทาง เพราะแก้วมีดัชนีหักเหเพียงค่าเดียว แต่เมื่อแสงผ่านเข้าไปในผลึกแคลไซต์หรือควอตซ์แสง จะมีอัตราเร็วไม่เท่ากันทุกทิศทาง ด้วยเหตุนี้แสงที่ผ่านแคลไซต์จึงหักเหออกเป็นสองแนว ดังภาพนี้ครับ
ต่อมานะคะ โพลาไรเซซัน โดยการกระเจิงของแสง เมื่อแสงอาทิตย์ผ่านเข้ามาในบรรยากาศของโลก แสงจะตกกระทบโมเลกุลของอากาศ หรืออนุภาคในบรรยากาศ อิเล็กตรอนในโมเลกุลจะดูดดูดแสง ที่จะตกกระทบนั้นและจะปลดปล่อยแสงนั้นออกมาอีกครั้งหนึ่งในทุกทิศทาง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการกระเจิงของแสง ซึ่งได้ศึกษามาแล้วในบทเรียนเรื่องแสง โดยศึกษาผลของการกระเจิงที่ทำให้หินท้องฟ้าเป็นสีต่างๆค่ะ แสงโพลาไรซ์จากการกระเจิงของแสง แสงไม่โพลาไรซ์ โมเลกุลของอากาศ แผ่นโพลารอยด์ ขอบคุณค่ะ